สบายดีพี่น้อง มื้อนี้นะมามัดข้าวซอยเอื้อยเด้อ ฝนก็มาพอฝน
แล้วอย่างนี้ไม่ทันแล้ว
มาซอยเพิ่นซะก่อน แล้วก็จังสิตัดหญ้าต่อ ไป สิย่างไปซ้ายอะนะ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาให้ข้าวหนีฝนซะก่อน
พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ว่ามันสิซอยฝนหยุดได้บ่นี่ ชุดนางนี่นะ
อันนี้คือแบบว่ามาใส่ลายฝนโดยเฉพาะ แต่ว่า
มามัดข้าวซอยอ้ายซอยเอื้อยอีกแล้วจ้า มื้อนี้ สบายดีพี่น้องหน่อยค่ะคุณพี่
สบายดี
เบิ่งนาง ลมสิพัดนางไปแล้วจ้า ถิ่มหมวกเลยเด้อบาดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวฟ้าวมาเด้อ สิได้น้ำหนักโพด เอาง่ายไปได้ปะ ฉันจะเป็นผู้ฮุบนะคะ ฉันไม่มัดนะ
เอาคือบ่มัดน้ำพร้อม
มันก็ไว้กว่ากันได้ยิน
เอาตาม
ให้แต่มันบ่แดดเนาะ มันมืดฝนเนาะ
หมวกกระถิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ลมพัดไป
เสร็จนี้ก็จะไปตัดหญ้าไว้ให้วัวอีกนะคะ เอาอีกเจ้า
เอาถิ่มไว้นี่ก่อน
ปีใดกับปีนั้น พี่น้องเอ้ย นี่มาแล้ว นี่มาแล้ว ตายแล้ว อุตส่าห์ว่าใส่ชุดสวยๆ อันสิมาอันน่ะ ภาวะสิมาตากฝนอยู่บ่คะ เอาแบบนี้มันจังไวเนาะพี่น้อง แบบว่ามันฟ้าวเด้ มันแบบว่าบ่หนีฝนนี่มันก็บ่ฟ้าวนะคะ บ่นั้นนั่นแล้วก็
ชุดกับคนนี่ข่อยว่าจะเขียวส่ำกันอยู่เนาะ
มันก็เข้ากับบรรยากาศละเอ้ย อุ้ย พอดีเย็นนะ ฝนตกนะ
ฝนกะรินพี่น้องเอ้ย ตายโลดบัดนี้ห้ามเข้า
อันนี้คือข้าวขาดเอานะพี่น้องเอ้ย มันเอารถทั้งใบตองนี่ อุ้ย พี่น้อง มีแต่พายุ โอ้ ทางหนทางมันพายุ
เด้อ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เบิ่งในติพี่น้องเอ้ย หนทางบ้านข่อย
ค่ะ พายุเข้า
ฝุ่นก็เพราะฝุ่นโพด เขาก็เต็มเถียงอยู่
เอาปีได้ก็ได้ หนีฝนอยู่สาร เดี๋ยวพาว แม่นเบิดเลยบ่นี่นะ
แม่น เราเกี่ยวเมื่อวานนี่
ขอลองเยอะๆ ขอลองเยอะๆ
เจ้าต้องฟ้อนให้ฝนหยุดนำใด ซั่นฝนสิบ่หยุด
เกี่ยวข้าวดอนหนีฝนบ่
เจ้าต้องฟ้อนไปนำ
โอ้ย บ่ได้จักเทื่อแล้ว ว่าก็ได้ ค่ะ แต่มาฟ้อนอยู่นี่ ประเทศกันหนีฝนเลย แต่ก็พอดีเย็นอยู่นะคะ คันบ่ตกแฮง
คือบ่จับเส้นตอกมากิ่วให้พี่น้องเบิ่งในชุดงามๆ เลย นี่กิ่วตอกลองเบิ่งดู
โอ้ย ยากหยังบ่ทันได้แล้วง่ายดอกค่ะนี่นะ มาซอยนี่ค่ะ มาซอยนี่ค่ะ ผู้ใดมีน้ำใจ
โอ้ย ตายโลดบัดนี้พี่น้องเอ้ย ฝนมาแท้แนวนี้
มัดข้าวหนีฝนซอยเนี่ยค่ะ
ตาย ตาย หรือว่าเป็นย้อนเจ้ศรีใส่ชุดนี้มาบ่ ฝนจังตก
แม่นบ่ คันฉันบ่ใส่ชุดนี้มาน่ะ บ่แม่นมันตกแฮงกว่านี้แล้วบ่ พ่อ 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 ผู้ไปบ้านโคกพุ้น อย่ามาทางนี้ ทางนี้บ่ได้มีคนขวาง
ขวางอยู่ผู้หนึ่ง
กะสวยกะหยังเนาะพี่น้อง โอ้ คนฟังก็บ่ได้มี เอามาแล้วอ่ะ รอดไปเลย โอ้ย เจ้า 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 เจ้า
สบายแต่ข่อยบ่ถือกล้องให้แล้วเนาะ ข่อยบ่ได้หุบเขานำหมู่
ขนาดใส่เกียบนะ
ให้เด้ บ่สิหยุดแล้วแหละฝนกับบัดนี้
เย็นสบายดีพี่น้องเอ้ย บ่ฮ้อนค่ะ แต่ว่าเรื่องคันคายนี่ 1000% ค่ะ
มื้อแลงก็เตรียมเกาแล้วเนาะ
แต่ก็บ่เป็นหยัง หนูมั่นใจค่ะ มั่นใจในความงาม ถึงสิคันนิดหน่อยก็บ่เป็นหยังค่ะ พอดีเกาม่วน ไม่นิดหน่อยบอกเมื่อว่าบ่ได้นอน น้อยหนึ่งก็ต้มน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ได้ว่าฝนตกใส่แล้วบ่ได้นี่ ซ้ำอายมันคือกระเปียกเลย มันสิได้มัดง่ายนะพี่น้อง คันผู้หนึ่งฮุบผู้หนึ่งอันนั้น
เจลิซซี่เฮ็ดได้ทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
ให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ด
เรามักย่อง
บอกได้ บอกได้ใส่ฟังเด้อเจลิซซี่ เรามักย่อง
เรามักย่อง
เพราะว่าลาวก็บ่เต็มปานใด เพราะว่าหน้าลาวก็โกนอยู่แล้ว
ค่ะพี่น้อง พี่น้อง หยุดจากก่อนเจ้านะคะ เป็นผู้ถือกล้องนะคะ ผู้เป็นคนขาว
เออ สิหยุด
พักซะก่อนเนาะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
บ่ทันค่ะ ฝนนะคะ ห้ามค่ะพี่น้องค่ะ
ก็บ่เปียกแฮงปานใดดอกซุ่ม
แต่งหน้ามาเฉยๆ บ่แม่นมันเยิ้มมาเลยบ่คะ
กำลังสิหลุดลุ่ยไปแล้วบัดนี้
จังใดก็ไม่ทันค่ะ อุตส่าห์แต่งตัวสวยๆ มาไล่ฝน เพิ่นเพลงก็มากค่ะ
ห้ามฝนก็บ่อยู่ ความสวยของนาง
มันเย็นค่ะพี่น้องเอ้ย
ห้ามฝนก็บ่อยู่
ห้ามจังใดเพิ่นก็บ่ฟัง คันได้หน้าเพิ่นสิตกแล้ว
ฟังฝนนำพี่น้องเอ้ย ผู้มัด
เย้ย ผู้คน ฟ้าท้าฝนเลยมื้อนี้นั่น สุดนั่งกันได้จ้องไว้จอนไว้เลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะนิดหน่อย
ยิ้มก็แห้งๆว่ะ ยิ้มก็แห้งๆ
มีคำว่าคายนะ มีคำว่าคาย
ทางนี้ก็คนพี่น้องเอ้ย โอ้ย
ฮัลโหล และสิบนิ้วยอมือไหว้ อธิษฐานกับเจ้าพ่อ
มันก็อวยมาใส่กล้องเนาะ
กับเจ้า
อวยมาดีกว่าเฮ้ย อวยมาทางกล้องแล้วก็กราบเจ้าพ่อนะกะ
บ่แล้วกราบผู้คน อ้าว แล้วเราก็ไปตัดหญ้าอีกนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวก็ไปตัดหญ้าอีกนะคะเนี่ย แต่ว่าหัวลมหนาวเริ่มออกแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าอันนี้บ่แม่นหัวลมหนาวนะคะ หัวลมขาดทุน โอ้ย เย็น
ท่าเย็น เฮ็ดท่าเย็นเท่าไหร่
เย็นมากเลย
ท่าเย็น
เย็นแบบสดชื่นเลยพี่น้องเอ๋ย มันจังบ่ฮ้อนนะคะ เอามาซ้ำฮอดร้านนะคะ บริหารงาม สมัยคู่มื้อนี่ค่ะ บ่ต้องมาพิธีรีตองนะคะ สมัยก่อนนี่ โอ้ย ไม่ได้นะคะ อันนี้เอาแค่บรุษค่ะพ่อ นะ แน่น ค่ะ
ใช่ ก็สิเน้นแต่นางเด้อจักหน่อย เพราะว่านางเป็นตะเบิงแน่มื้อนี้
ก็เป็นนางเอกเนาะ แล้วเธอจะไปถ่ายใคร หญิง ฉันเป็นนางเอกนะ ฉันเป็นพรีเซนเตอร์
ทำไมกล้ามและลึก
จักกล้ามจักเส้นมาพร้อมกัน
ย้อนว่าเกิดมาเป็นกระเทย หาหม่องละงอยเลยบ่ได้จักเทื่อ ใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อย บ่เคยสิเมื่อยและบ่เคยสิเบื่อ เพราะความเป็นกระเทยโสดน้อยข้านโสดโปรดมาละอุกใจเลย แต่ผู้บ่าวก็เลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์ แต่ผู้บ่าวก็เลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์ บ่เคยได้เลียเสียท่าของหมอ จะทักกะสร้าง ไม่สนใจ เต็มใจให้หล่อค่ะ พี่น้อง ชีวิตกระเทยกับซ้ำนี่แหละนะคะ เอายังมากมาย
โอเค พักก่อนค่ะ อ้าว
ในที่สุดก็เสร็จพี่น้อง มาเถอะแม่ ท่านเก่ง
เจ
คน คน มันเก่งมาแม่ เก่งบ่ เก่งบ่
นางสิขับรถต่อเด้อพี่น้องเอ้ย
เอามาเร็วๆ เร็วๆ ครับเร็วๆ
เบิ่งหลาน
เชิญเลย
หลานก็เลี้ยวเบิ่ง
เชิญไปเลยค่ะ หมดยัง เดี๋ยวคุณเธอรอไปข้างหน้า
จ้า เดี๋ยวฉันจะรออยู่ค่ะ
งานนะจะได้ตัดปะคะวันนี้นะคะ
ตัดแล้วเฮ้ย ว่าบ่ได้กินได้ยิงแขวแล้วได้เมื่อนี่ง่วนนะ
หิ้วเมือนะ ฉันใส่เลย มันจับดีๆ ลูก แม่จะพาเบิ้ล
จับดีๆ แล้วลูก
เอาลงก่อนนะ อันนี้มันสตาร์ทยังไง อันนี้มันเรียกอะไร
เนาะ
ว้าย รักกู ดิฉันเป็นพรีเซนเตอร์นางงามคูโบต้า
เจ้าก็ย่างคือนางแบบเด้อติเจ้า ข้อยสิตำตอแล้วแหละ ข้อยสิตำตอ ข้อยคิดว่า
ฉันทาแต่แนวผู้ชายในรถอยู่
ว้าว มันเป็นณัฐพลปานใดเดี๋ยวนะ ค้าขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นเท่าณัฐพลทันที
เดี๋ยวบอกข้างซ้ายนะคะ นู่นเธอวิ่งเลย เธอวิ่งเลย แบบโก้ๆ พี่น้องก็เย็น
โอ้ย ฝนตกแล้วค่ะ ฝนตกแล้วค่ะ
เอาหมวกด้วยค่ะ หมวกด้วยนะคะ สบายสบายพี่น้อง ต้องกลับค่ะ
สบายอย่าลืมเลี้ยวเด้อ
โอ้ย ตามสบายนะคะ
อ่ะ เลี้ยวได้แล้วจ้า เลี้ยวได้แล้วจ้า
เลี้ยวนะคะ
โอ้ย
เลี้ยวนะคะ ตรงไหนนะ มานี่ ไปทางไหน เอาไปไว้
โอ้ย ไม่เหยียบเลย
ยังกลับไม่โดนนี่
หัวก็บ่ได้พา เอาหมวก
ภารกิจค่ะพี่น้อง
ใส่หมวกเข้าไปหน่อยค่ะ
ฝนก็หำนิดหน่อยค่ะ เด็กๆ มองทางด้วย โอ้ แล้วก็รถชน
ใส่เดี๋ยวแม่หมวกนะ
พักผ่อนก่อนพี่น้องค่ะ
ใส่เดี๋ยวแม่หมวกนะ
มันก็ไม่เห็นความสวยซะนะสิ
เอาเจ้าก็ไปใกล้ๆ ดอกไม้แน่
กินกันมาลงกับดอกไม้ ชุดสีเขียว ดอกไม้สีเหลือง
สุดอยู่ทงไฮ่ทงนา เข้ากันบ่พี่น้องเอ้ย
โอเคค่ะ ถ่ายไปเลย ไปจากธรรมชาติไปเลย
เอาหิวน้ำพี่น้อง
ผมขอกินน้ำหน่อยนะครับ ผมไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับ
แต่ผมหิว
แต่ผมอยากครับ ผมคาย คายก็ไม่คายมาก คายนิดหน่อย อันนี้จกตาใช่ไหม ที่จริงกับคันคายแฮงนะ
แต่ดีนะฝนตก
คันได้งามดีขึ้น คือบอกเอามาแปดเนี่ย
พี่น้อง สิมาตัดหญ้าต่อนะคะ วันนี้ยังไม่ได้หญ้าให้วัวเลย
มื้อนี้เจซีคือขยันแท้เนาะ
ฉันขยันทุกมื้อ ฉันไม่ได้เทนแต่ง เออ เฮ็ดก็คือเฮ็ด
มื้อนี้น่ะผิดหลาย มื้อนี้ผิดปกติหลาย
กินยา กินยาลืมเขย่าบ่คะ ฉันก็ทำทุกวันของฉันนั่นแหละ คันฉันมื้อใดฉันบ่ขี้คร้าน เอ้า
เอา
ก็สิมา
มาลุ้นว่าเจซีสิติดได้บ่
กับพ่อแห้ง
จากนางกำลัง
ตัดหญ้าน่ะบ่ได้เมื่อยค่ะ เมื่อยสตาร์ทเครื่องนี่ค่ะ มันคือดังตัวปวดเนาะนี่ มันบ่ดัง ดังบ่แน่นเลย
ไปแล้วจ้า
ที่จะเจอเครื่องตัดหญ้าแล้วก็คู่บ่ตาออกกันมาให้
เอ้ย ตัดหญ้า กาซา พอแต่เดียวเลยจะได้
มันติด
มันเปียก มันติด โอ้ย อันนี้ผู้ช่วยเด้อจ้า หลังจากที่ขนข้าวแล้ว แล้วก็เพิ่นก็มาฮุบหญ้าซอยอีกจ้า หลานๆ จ้า โอเคค่ะ อะไรนะ บุกอย่างเดียว ไม่ยังมัน
อันนี้คอยจะจันตาอาย คนเดินง่ายปากกระจาง ตาของนางและอายประสานเข้าดอกใสกัน ตั้งแต่นั้นมันปวนปันในรา พอละเมื่อย
เอา
แอวหนูอยู่ไหน
นางเจ็บแอวพี่น้องเอ้ย
มันเจ็บข้างนี่แขลดแขลดอยู่ ทอกระเทยอดทนก็อย่างนี้แหละพี่น้องค่ะ เฮ็ดปานนี้ก็บ่มีผู้ใดอยากได้เป็นลูกเป็นเมียบอกคะ บ่อยากได้นางไปตอนหญ้าเนี่ยบอกคะ ไถนาแทนควายก็ได้นะคะ เฮาสิหนหลังไปทางใดบัด
เจ้าก็สิได้อวย
เนาะ โอเค ไป
จักก็เด้
จักก็ไว้หั่นละมาก็จังเอา
บ่ยันนอนละลงถอย
โอ้ย จักมาเลิกมาล่าสิมาลงถอย
สุดนางสิติดสตาร์ทวีโก้แล้ว
นางงาม นี่คือนางงามคูโบต้า
กุญแจรถนะก็ใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ต้องหมุนนิดหน่อยนะคะ เอาแบบบาทเดียวติดเลยค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ติดค่ะ ต้องมีรอบสองนะคะ
อันนี้แค่ซ้อมค่ะ รอบนี้แค่ซ้อม ไม่เอาจริงแล้วนะคะ
โอ๊ย ไม่ใช่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปตัดหญ้าก่อน เสร็จแล้วก็จะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว บอกจะบอกเนี่ยค่ะ
จบ
ว้าย เอาเป็นว่าเสร็จภารกิจไปอีกค่ะพี่น้องวันนี้ ก็ได้ทั้งซอยเอื้อยมัดเข่าแล้วก็ได้ทั้งเวียกเจ้าของนำนะคะ มื้อนี้ก็ทำงานไปด้วยมีความสุขไปด้วยพี่น้อง ได้แต่งตัวเป็นบ้าๆบอๆ จังใดกะเข้ามาเบิ่งมาชมให้กำลังใจเจ๊สีคือเก่าเลยเด้อพี่น้อง จังใดสิให้ความสุขพี่น้อง เจ๊สีก็เฮ็ดเต็มที่เลยค่ะ ได้ทั้งเวียกแล้วก็ได้เล่น ได้เป็นพี่บ้าพร้อมนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ฝากด้วยนะคะ หลานสาวค่ะ น้องปลาค่ะ วันนี้เพิ่นก็มาซอยคนหญ้าเพิ่น ได้ก็ไปแล้วค่ะพี่น้อง
ค่ะ สบายดีจ้า
เมื่อเฮ็ดเวียกซอยนะคะ ยังมีอีกค่ะ
ถ่ายเอาก่อน ร้อยถ่ายเอาก่อนหน่อยหนึง
ว้าย ไม่ใช่ เอาเบื้องหลังเดียวที่กลับบ้านแล้ว มันยังว่าค่ะ